สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งกับการแบ่งปันข่าวสารของชิบะอินุค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ยังคงเกาะติดตามสถานการณ์การเคลื่อนไหวของราคาของชิบะค่ะและก็บทวิเคราะห์ข่าวสารอื่นๆที่เกี่ยวกับชิบะเรียมค่ะและก็กระดานเทรดการให้บริการอื่นๆนั่นเองที่นารับ ยอมรับชิบะเข้าไปนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามข่าวสารนี้กันค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูนะคะคลิปนี้ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนนะคะก่อนตัดสินใจอย่าลืมสามข้อนี้เสมอนะคะนั่นก็คือความรู้ค่ะและก็บริหารเงินและข่าวสารค่ะเราไปดูข่าวแรกกันก่อนเลยค่ะก็คือข่าวนี้เลยค่ะข่าวนี้เป็นเรื่องของนะ เอ ไอ ค่ะชิบะนะคะก็ใช้เครื่อง เอ ไอ นะคะดูว่าชิบะมีโอกาสที่จะเผาโทเค็นได้ ล้านล้านตัวทุกปีหรือไม่เรามาดูบทวิเคราะห์นี้กันค่ะเขาใช้ เอ ไอ เพื่อนะเพื่อ อ่าทายหรือเพื่อคำนวณดูนั่นเองว่ามันเป็นไปได้หรือไม่ว่าชิบะจะเผาผลาญหนึ่งนะพูดง่ายๆก็คือล้านล้านตัวต่อปีนะคะโดยนะคะ Wu เอ ไอ ค่ะบริษัทสร้างวิดีโอปัญญาประดิษฐ์ค่ะกล่าวว่า มีส่วนร่วมในการเผาโทเค็นลูน ของชิบะอินุหลายล้านล้านทุกปีตามทวิตอย่างเป็นทางการทีมงานจะเสียค่าธรรมเนียมประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ในทางธุรกรรมที่ทำในโทเค็นพื้นเมืองของโครงการนะคะ นั้นนี่ก็คือเหรียญเหรียญ W นะ ดับเบิลยู โอ แอล เอฟ นั่นเองนอกจากนี้ค่ะทีมงานยังกล่าวอีกว่าพวกเขาจะใช้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ในการ burn โทเค็น ของเหรียญ อาชิบะการขายล่วงหน้าสำหรับโครงการ กำลังจะเปิดตัวใน Twitter พูดง่ายๆโปรเจกต์นี้ค่ะเป็นโปรเจกต์เหรียญใหม่ และจะสร้างผ่านบล็อกเชนของ Luna คัสเอยขออภัยจะนะจะสร้างผ่านบล็อกเชน layer ที่สองของชิบะเรียมนั่นเองและก็จะช่วยเผาผลาญชิบะนะคะเรามาดูต่อตามเว็บไซต์ของพวกเขาค่ะ Woon เอ ไอ เป็นบริษัทที่ช่วยให้ธุรกิจธุรกิจสร้างวิดีโอที่สร้างจาก เอ ไอ เทคโนโลยีของพวกเขาออกแบบมาเพื่อนำเนื้อหาของคุณมาแปลเป็นวิดีโอระดับมืออาชีพและน่าดึงดูดในไม่กี่นาทีค่ะ ชุมชนชิบะดูเหมือนมีความสุขกับการประกาศ การเผาอุปอุปทานของชิบะจำนวนมากเป็นวิธีหนึ่งที่ชุมชนวางแผนที่จะผลักดันราคาสินทรัพย์ให้สูงขึ้นในอนาคตอย่างไรก็ตามเนื่องจากอุปทานหมุนเวียนจำนวนมากการเผาไม่นำไปสู่การเคลื่อนไหวของราคามากนักอย่างไรก็ตามค่ะ ทาง Wolf เอ ไอ สามารถทำตามคำพูดและเผาโทเค็นชิหลายล้านล้านในแต่ละปีมันอาจส่งผลดีต่อราคาของโทเค็น นอกจากนี้ค่ะ ไม่ใช่บริษัทแรกที่แสดงการสนับสนุนชิบะเมื่อเร็วๆนี้หลายบริษัทได้ออกมาเรียก ออกมาเรียกตัวเองว่าเป็นพันธมิตรของโครงการเข้ารหัสลัดเอ้ยเข้ารหัส ลับอย่างมินค่ะ อย่างชิบะนั่นเอง พูดง่ายตั้งแต่นะที่ผ่านมาค่ะมีการ เปิดให้ ผู้คนมาทดสอบระบบด้วยชิบะเรียมรุ่นเบต้าก็มีผู้คนก็มักจะอ้างนั่นเองหรือนะคะ เข้ามาสนับสนุนชิบะเลียมนั่นเองนะคะ นี่ก็คือข่าวค่ะ นอกจากนี้ข่าวนี้ก็ยังพูดถึงเหรียญบอนค่ะที่จะนำเข้ามาใช้เพื่อ ชำระค่าแก๊สด้วยนะคะ นี่ก็คือข่าวสำหรับข่าวแรกค่ะ เราไปดูข่าวที่สองต่อค่ะ ข่าวนี้ก็คือ Bybit ประกาศนะคะ Bybit นะคะ ถ้าเรียกชื่อผิดต้องขออภัยนะคะ ประกาศแชมเปญแจกเงิน สองร้อย ไอ้ สองหมื่น ดอลลาร์สำหรับชิบะค่ะ โดยเนื้อหานะคะ BitPay สามารถรับส่วนแบ่งเงินรางวัลนะคะ ประมาณ สอง สองหมื่น เค ยู เอส ดี ที เมื่อมีการทำและการแลกเปลี่ยนชิบะ BitPay ผู้นำการแลกเปลี่ยนคริปโตเคอเรนซีได้ประกาศแจกนะคะ ยู เอส ที ยู เอส ดี ที ยี่สิบ นะ ยี่สิบ เค สำหรับผู้ใช้ที่ซื้อขายโทเค็นชิบะในทวิตวันนี้ค่ะ ผู้ซื้อที่ซื้อขายโทเค็นชิบะบนแพลตฟอร์มของตนจะได้รับส่วนแบ่งจาก รางวัลมูลค่า สองหมื่น ยู เอส ที ซี แชม แชมเปญแจกของรางวัลซึ่งถูกตั้งค่าสถานะไว้ก่อนหน้านี้ในวันนี้จะสิ้นสุดในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนะคะ นี่ก็เป็นเกมการ การนำมาแบ่งปันของ BitPay นั่นเองจริงๆเขาไม่ได้มีแค่ เหรียญชิบะเท่านั้นนะคะ เขาก็มีหลากหลายเหรียญ ส่วนใหญ่จะเป็นเหรียญกลุ่มมินนะคะเพื่อน ก็จัดกิจกรรม เราไปดูข่าวอื่นต่อค่ะ ข่าวนี้พูดถึงนะคะ ลูกา ลูเกมนะคะ ลูสเกมนะคะ ถ้าสะกดชื่อผิดต้องขออภัยนะ ลู รุตนะ รุตหรือนัทนะคะ เกมนะคะ รองรับการชำระเงินของชิบะแล้วนะคะ การพัฒนาที่น่าตื่นเต้นสำหรับชุมชนชิบะเนื่องจาก ถ้าดิฉันเรียกชื่อผิดต้องขออภัยนะคะ นัสเกมนะคะ รวม คอยเพย์เมนต์ซึ่งเป็นตัวตัวประมวลผลการชำระเงินที่รับรองชิบะนะคะ นี่ก็คืออีกหนึ่งแพลตฟอร์มค่ะ ที่เป็นแพลตฟอร์มที่เกี่ยวข้องกับเกมด้วยนะคะ มีเกมให้เล่นและก็เป็นแพลตฟอร์มให้บริการทางการเงินเกี่ยวกับสินทรัพย์ดิจิตอลค่ะ ก็มีการ list เหรียญชิบะเข้าไปในแพลตฟอร์มของเขาด้วยนั่นเอง จริงๆก็คงไม่ได้มีแค่ชิบะนะคะ ก็คงจะมีสินทรัพย์อื่นๆอยู่ด้วยนะคะ นี่ก็คือข่าวสารที่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ชิบะกระจายไปยังแพลตฟอร์มผู้ให้บริการเรื่องสินทรัพย์ดิจิตอลนะคะ ยิ่งมีมากเท่าไหร่ นั่นหมายความว่าเหรียญนี้ค่ะ ก็มันจะเข้าสู่ ความต้องการของนะคะนักลงทุนมากขึ้นเป็นการขยายนะคะพูดง่ายก็คือเป็นการขยายหาลูกค้าใหม่ๆเข้ามานอกจากชุมชนที่มีอยู่นะคะเราไปดูข่าวนี้นะคะข่าวนี้ก็เป็นข่าวที่นะเป็นข่าวที่ดิฉันอ่านไปแล้วนะคะเรามาดูข่าวเรื่องชิบะ สต็อปนะคะเทรดเดอร์นะเสนอเงินรางวัล สองหมื่น ยู เอส ดี ที สำหรับการซื้อขายนะคะ ผ่านกระดานเทรดใช้นะคะเรามาดูนะคะก็คือ BitPay นั่นเองนะคะกระดานเทรด BitPay นะคะก็อย่างที่ดิฉันอ่านไปก่อนหน้านี้นะคะก็มีการแจกรางวัลนั่นเองหากมีการซื้อขายชิบะนะคะก็จะให้เป็นเงินรางวัลนะคะดิฉันข้ามไปเลยค่ะข่าวเหมือนกันนะคะส่วนข่าวนี้ก็พูดถึงชิบะเข้าร่วมนะการค้าของ Luna Cash นะปล่อยปลดปล่อยพลังงานของกองทัพชิบะที่กำลังจะเติบโตค่ะข่าวนี้ก็เป็นข่าวของชิบะอาร์มี่นะคะในเว็บไซต์ของเขานะคะ ในข่าวนี้พูดถึงนะคะ Lunas นะ Cash ไอ้ Lunas Cash Trade นะซึ่งเป็นแพลตฟอร์มข่าวกรองทางสังคมที่โดดเด่นได้ประกาศที่จะที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับการเพิ่มชิบะในแพลตฟอร์มการซื้อขายการผสานรวมนี้ทำให้ผู้ใช้นะคะ Luna Cash นะคะสามารถมีส่วนร่วมในการ ในกิจกรรมซื้อขายที่เกี่ยวข้องกับ Luna ขออภัยชิบะอินุนะคะเรียกลูน่าหมดเลยนะคะเพื่อนวันนี้ต้องขออภัยเพี้ยนนิดนึงค่ะนะวันนี้ก็มาอ่านข่าว ช่วงของอเมริกาก็สามทุ่มกว่าไปแล้วเนาะ เริ่มดึกอีกแล้วนะคะมาทำข่าวทีไรกลางคืนทุกทีนะคะและก็เริ่มจะเพลียนั่นเองนะคะ อ่าเราข่าวนี้เป็นข่าวสุดท้ายนะคะเพื่อนต้องขออภัยในการเรียกชื่อเหรียญผิดนะคะเพราะทำสองคลิปนั่นเองนะคะเดี๋ยววันข้างหน้าดิฉันอาจจะ อ่า วางแผนการทำคลิปใหม่ค่ะอาจจะไม่ได้ทำทุกวันเดี๋ยวต้องมาดูค่ะอีกทีหนึ่งค่ะนะ ถ้าข่าวมันคล้ายๆและข่าวมันไม่ได้อัปเดตอะไรมากนะคะอาจจะรวมระหว่างลูน่าคลาสสิกกับชิบะเข้าด้วยกันนะคะในอนาคตเดี๋ยวดูอีกทีนะคะเพื่อนนะเพราะดิฉันก็ตั้งเป็น อี พี ไว้ด้วยระหว่างชิบะกับลูน่าแยกไว้ต่างหากถ้ารวมกันมันก็แปลกๆอยู่นะดิฉันก็ตั้งใจจะทำแต่ถ้าข่าวมันไม่มีอะไรมากนะคะก็อาจจะไม่ได้ทำทุกวันก็อาจจะยังแยกเหมือนเดิมแต่ไม่ได้ทำทุกวันถ้ามันไม่มีอะไรที่อัปเดตนะคะแต่เท่าที่ดิฉันตามนะชิบะมีข่าวทุกวันค่ะนะมีทั้งข่าวที่สำคัญบ้างไม่สำคัญบ้างแต่ก็มีทุกวันนะคะข่าวส่วนใหญ่ก็เป็นการโปรโมทนั่นเองนะคะเป็นเหมือนอย่างข่าวนี้ก็เป็นข่าวเกี่ยวกับ ชิบะไปใช้ในโลกของความเป็นจริงได้นั่นเองนะคะอ่าข่าวข่าวนี้ พูดพูดถึงความน่าตื่นตื่นเต้นของชิบะในแพลตฟอร์มการซื้อขายการผสานรวมที่ทำให้ผู้ใช้ Lunas Cash สามารถที่จะมีส่วนร่วมในกิจกรรมการซื้อขายที่เกี่ยวข้องกับ Luna ควบคู่ไปกับสกุลเงินอื่นๆนะคะก็หมายความว่ามัน เป็นผู้ให้บริการเรื่องสินทรัพย์ดิจิตอลนั่นเองและเขาก็นะ list เหรียญชิบะเข้าไปนะคะและก็อ่า เป็นแพลตฟอร์มการซื้อขายก็ดึงนักลงทุนเข้ามามากขึ้นนะคะ นี่ก็คือเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งค่ะที่เป็นแพลตฟอร์มให้ นักลงทุนสามารถซื้อขายเหรียญได้ หนึ่งในนั้นก็มีเหรียญชิบะอยู่ด้วยนะคะ และตอนนี้ค่ะสกุลเงินที่ติด top อันดับเจ็ดก็คือชิบะนั่นเองนะคะ ชิบะไปติด top ที่นักลงทุนสนใจลงทุนมากนะคะ ติดอันดับที่เจ็ดในแพลตฟอร์มของเขานะคะ นี่ก็คือข้อมูลที่เขาเขียนไว้นะคะ ฉะนั้นค่ะ ทั้งหมดนี้เนี่ยมีมูลค่ารวมประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ล้านครั้งนะที่เกี่ยวข้องกับชิบะเลียมค่ะ โอ้โห แปลว่าคนให้ความสนใจชิบะเลียมมากนะคะ อ่านี่ก็คือข่าวสารสำหรับคลิปในวันนี้ต้องขออภัยในการอ่านไม่ว่าภาษาไทยภาษาอังกฤษสะกดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเพื่อนๆทุกท่านนะคะ นะช่วงหลังๆดิฉันก็ทำคลิปดึกมากค่ะนะก็ติดภารกิจนั่นเองนะคะมาทำกลางคืนหมดเลยนะคะ ปกติดิฉันก็มักจะทำช่วงกลางวันและก็มาแบ่งปันเอานะคะเพื่อนวันนี้ก็แบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะและก็ติดตามคลิปของดิฉันตลอด มานะคะก็ขอบคุณการคอมเมนต์นะคะอย่าลืมคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์อีกครั้งนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกคลิปนะคะสวัสดีค่ะ